จริงๆเล็กน้ำได้นะทุกคนเนะเนี่ยห้องที่เราพักจะอยู่ชั้นบนอันนี้ต้นลำญ่เล็กใช่ไหมฮะ นีือต้นอะโวคาโดทุกคนใครที่มาที่นี่จะได้รู้นะฮะว่ามันจะโตไปถึงไหนนะจ๊ะนี่จ้าทุกคนในห้องยามเย็นนะฮะร้านนี้เขาชื่อยูคาฟี่แต่เขาเขียนตัวยูเล็กกว่าคำว่าสมูซี่คอฟฟี่อะไรนึกออกไหมฮะ ก็เลยชื่อร้านก็เลยไม่เห็นก็เห็นยูตัวเล็กข้างล่างอะฮะซึ่งอ,อยู่ในซอยเทศบาลสิบหกทุกคนเดินออกไปจากบ้านสวนริมคลองแอดปากช่องเนี่ยนะครับเดินออกไปก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอเทศบาลซอยสามฮะมาเดินเลยไปก็จะเป็นเนย่าอยูคาเฟ่แต่เทศบาลซอยสามที่ต้องย้ำนี่มันมีอาหารอร่อยมากก็คืออิ่มบุญนะฮะเป็นอาหารเจที่อร่อยมาก ช่างมาอยู่กันในซอยเทศบาล16เป็นซอยที่แบบจริง,รงๆร้านค้าหลายร้านนะแต่ที่สะดุดก็คือ,อยูคาเฟออิ่มบุญนะฮะร้านอิ่มบุญนะฮะสองร้านนะฮะแล้วก็เราก็ไปทานข้าวหมูแดงสุพพันสาขาสองมาอร่อยมากอิ่มเลยนะเย็นนี้คงจะไม่กินอะไรแล้วอิ่มมากอ๋อเรากินในนี่ฮะเป็นชิฟฟ่อนทุกคนชิฟฟ่อนนะฮะอันนี้เป็น อ๋อหนองพุงนกค่ะเป็นเค้กจากหน่องพุงนกนะฮะอร่อยมากทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้าตาชิฟฟ่อนหนองพุงนกจากสุพรรณบุรีนะฮะตรงหนองวันเปรียงตรงแถวแถวบ้านเดี๋ยวเป็ดนะฮะนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเออจะเอาแต่กินอย่างเดียวถ่ายกินอย่างเดียวก็ไม่ได้กินอย่างเดียวเราก็ถ่ายฝากเอาไว้ให้ดูชมกนันเนาะทุกคน อันนี้หาดูบรรยากาศสิกลางคืนหนาวอะ่ะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลยเย็นสบายอยู่ในอ้อมอกป่าอ้อมอกภูเขาริมน้ําบ้านสวนริมน้ําแอดปกักช่องทุกคนจริงๆข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์ครบนะชงกาแฟาก็ได้ใครจะสนใจที่ชาร์จแบตรูก็สามสามรูได้เลยลนะครับนีบิทจอบแบนตู้ยงตู้เย็นนะครับพร้อมครบครันทุกคนดูสิกลางคืนตอนเช้าก็มีเสียงนกเสียงคล้ายๆกับเป็นเสียงอะไรอ่ะ เหมือนไก่ฟ้าทุกคน,นสวยเานะลองดูใบไม้สับัดบ้างนะนงกล้วยนะฮะกล้วยสองเครือฝั่งขวาเราเดินไปมีต้นลำใหญ่นเมื่อกี้ทุกคนเราเห็นต้นลำใหญ่ออกลูกแล้วหลายช่อเลยทุกคนโอเคนะฮะ นี่ฮะเหมือนบ้านเลยเนาะเหมือนเรามีบ้านส่วนตัวที่แบบมีความเป็นส่วนตัวที่สําคัญสําหรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางมากๆเลยนะออกไปเลี้ยวซ้ายฮะ800เมตรโดยประมาณก็จะถึงทางไปสถานีรถไฟตรงนั้นก็จะเรียกว่าอ,อ,อะไรนะตลาดเทวดาใช่ไหมเออตรงนั้นเป็นตลาดเทวดานะฮะโอแล้วก็ตลาดไนบาซ่าตอนเย็นก็จะมีตลาด มีขายนู่นขายนี่อะไรทั่วๆไปของกินนะทุกเย็นเลยนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศ